เวฟ100ลูก53กับคาบูเอ็นโปรอยากจะทำเดินหอบทำได้ไหมครับพี่ โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับคอมเมนต์ที่ถามผมเข้ามานะครับผมว่า เวฟ100ลูก53กับคาบูเอ็นโปรเนี่ยนะครับผมอยากจะทำเดินหอบทำได้ไหมครับพี่คลิปนี้ผมจัดให้ครับกับคำถามนี้นะครับผมก็ สำหรับเวฟ100นะครับ ลูก53เนาะแบบว่าทำลูกมาแล้วเนี่ยใส่คาบูเอ็นโปรนะครับผมอยากจะทำเดินหอบเท่ๆนะครับคือให้เหมือนกับรถหัวฉีดนะครับผมก็วิธีทำมันก็ทำไม่ยากนะครับผมแต่ว่ามันต้องมีอุปกรณ์เข้ามาช่วยนะครับผมซึ่งตอนนี้อุปกรณ์ผมก็ได้ทำเสร็จแล้วนะก็จะเป็นตัวนี้นะครับชุดนี้นะครับผมส่วนวิธีการทำแบบไหนอุปกรณ์เราต้องใช้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำนะครับเดี๋ยวผมถอดออกก่อนดีกว่านะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำก็มีอยู่3อย่างนะครับก็จะมีสวิตช์เปิดปิดตัวนี้1ตัว รีเลย์ไฟเลี้ยว1ตัวแล้วก็รีเลย์แบบ5ขา12โวลต์1ตัวนะครับ วิธีการต่อ ง่ายๆนะครับ ที่ตรงสวิตช์เปิดปิดนะครับตัวนี้เอาไว้สำหรับเปิดปิด เวลาเราจะทำเดินหอบหรือไม่ทำเดินหอบนะครับตัวนี้ สายแรก ที่เป็นตัวนี้นะครับ อันนี้คือเอาไฟ12โวลต์เข้ามาจากแบตเตอรี่ นะครับนี่จะต่อผ่านสวิตช์กุญแจก่อนก็ได้นะครับเข้ามา ขาแรกตรงนี้แล้วก็ขากลาง ต่อเข้ามาตรงขั้ว B ของรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับที่รีเลย์ไฟเลี้ยวมันจะมีตัวหนังสือเขียนบอกอยู่ครับ ว่าเป็นตัว B แล้วก็ตัว L เราต่อไฟ12โวลต์เนี่ย มาหาตัว B นะครับแล้วก็ ตรง ขั้ว L ต่อออกมาเข้ากับ ขั้วขดลวดของรีเลย์ฝั่งที่เป็น3ขานะครับ มันจะมีฝั่ง3ขากับฝั่ง2ขานะครับซึ่งขั้วฝั่งนี้ ถ้าเราหงายขึ้นนะครับทุกคนจะเป็นไฟเข้าขดลวด แล้วฝั่งนี้ ฝั่งขาสุดท้ายฝั่งนี้นะครับจะเป็นขั้วลงกาว นะครับส่วนขั้วกลางจะเป็นขั้ว common นะครับขั้ว common ต่อเข้ามา กับสายที่จ่ายไฟ ให้คอยจุดระเบิดนะครับตัวนี้คอยหัวเทียนนั่นแหละนะครับต่อเข้ามาเข้าขา common ก็คือขากลางของรีเลย์5ขาฝั่งที่เป็น3ขานะครับ นะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งที่เป็น2ขา มันจะเป็นขา NO กับ NC นะครับ เราใช้ฝั่งขาที่เป็น NC นะครับ ต่อเข้าไป ยังคอยหัวเทียนเส้นนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือ การต่อวงจรนะครับผม เดี๋ยวผมจะเขียน ไวริงขึ้นให้ด้วยนะครับ ว่าวงจรมันเป็นยังไง แล้วก็วิธีต่อยังไงนะครับผม โอเค ก็เรามาทำกันเลยนะครับผม มาดูซิว่า เรียบร้อยสเต็ป53นะครับ เรียบร้อยสเต็ป53นะทุกคน ว่ามันจะเดินหอบได้ขนาดไหนนะครับ กับรถคาบู มันจะเหมือนกับรถหัวฉีดไหมนะครับ โอเคครับผมก็จะต่อใส่เลยนะครับ นี่ต่อใส่แบบนี้นะ ไฟบวกนะครับ อันนี้ผมใช้ไฟจากข้างนอกนะครับ ถ้า จะทำนะครับ รถคันไหนจะทำต้องใช้ไฟจากแบตเตอรี่นะครับ ไม่มีไฟจากแบตเตอรี่ใช้ไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็วางลงกาวธรรมดา ก็ตอนนี้เราก็ต่ออุปกรณ์เข้ากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรียบร้อยลูก53กับคาบูเอ็นโปเนี่ยมันจะเดินหอบเหมือนกับรถหัวฉีดได้ไหมนะครับผมกับชุดเดินหอบตัวนี้ ไปรอดูกันทุกคน เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน สตาร์ทด้วยมือได้ไหม โอ้โห ไม่ได้นะครับไม่ได้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดีๆ โอเค ก็เดี๋ยวเราเปิดเดินหอบกันนะทุกคน โคตรหอบอะ ดูดิ มีหอบกว่านี้ได้อีกด้วยนะ โอ้โห คือแบบว่ามันเดินได้หอบมากๆเลยนะครับ มันก็หอบได้เหมือนกันกับรถหัวฉีดนะครับ แต่ว่าเวลาขับใช้งานจริงๆอ่ะผมว่าขับลำบากนะผมคือ ถ้าใส่เกียร์หนึ่งอ่ะมีแบบตึ๊ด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 จะไปอะไรประมาณนี้แน่นอนนะผมก็ถามว่ามันหอบได้ไหมมันหอบเหมือนหัวฉีดไหม ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนเนาะอย่างส่วน วิธีการทำยังไง ผมก็ได้บอกไปแล้วเนาะทุกคนลองไปทำดูนะครับผมถ้าใครอยากหอบแบบเท่ๆเหมือนกับรถหัวฉีดนะครับผมทำไม่ยากนะครับผมเวฟ153ก็เดินหอบได้นะทุกคนรถคาบูไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเรามาทำอะไรกันนะครับผม รอติดตามกันด้วยอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของช่อง NuT EATo ด้วยนะครับผมไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย